ฟอร์ด 6600 เสื้อลายนะครับ ใบดันผาน3นะครับอุปกรณ์ เลนนี้8x2นะครับ เดินหน้า8เกียร์นะครับถอยหลัง2เกียร์ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 นะครับ นี้พามาชมรถไล่ บ้านลูกค้าเลยนะครับ มี ripper ลง ripper ฝังปุ๋ยนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ สภาพ 70-80% นะครับพอใช้งานได้ยางหลังก็อยู่สัก 70% นะครับยางหน้า ประมาณ 70% เหมือนกันนะครับ 60-70% เครื่องเกียร์พอได้นะครับ รถก็แห้งดีนะครับ สวยๆเดิมๆบ้านๆรถบ้านสวยๆเลย เดี๋ยวดูรอบคันกันดูอีกทีนะครับ สนใจฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 085-087-6581 ฟอร์ด 6600 นะครับตัวเต็มเสื้อลาย ถ้าบอกรุ่นผิดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ใช่แล้ว เอาเมื่อกี้ผมวางไว้ตรงนี้ลืมปิด พอสตาร์ทให้ผมหน่อยตกไปตรงไหนแล้วไม่รู้ สตาร์ทเครื่องให้ผมใหม่อีกที หม้อน้ำปกตินะครับ กระบอกด้านหน้านะครับ ใบผ่านหน้าเหลือน้อยนะครับ ยางก็สภาพดีอยู่ เสื้อลายนะครับ เกียร์ท่อนหลังเป็น D4NN นะครับ ยางก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ไม้ก็แห้งดีนะครับ โอเคนะครับ หลังคาผ้าใบไม่ขาด